สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างซ่อมผ้าป้านานะคะ จะมาทำ วิธีการรีดกระเป๋าก้นมนนะคะ กระเป๋าตัวนี้นะคะ นี่เป็นงานตัวอย่างนะคะ ลูกค้าให้มาทำ ก็จะมีกระเป๋าก้นมันจะมนตรงนี้นะคะ วิธีของเรานะคะ วิธีของเราก็คือ เราก็ตัดกระเป๋ามานะคะ ตัดกระเป๋ามา ตัดมาเสร็จนะคะ เราไปเย็บปากกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ เย็บปากกระเป๋าให้เรียบร้อย วิธีของเราก็คือเราจะเดินด้ายห่างนะคะ เดินด้ายห่างไว้ตรงมุมนะคะ เนี่ยตรงมุมโค้งๆหนึ่งเส้นนะคะ หนึ่งเส้น เดินด้ายห่างห่างห่างเหมือนเราเตรียมรูดนะเนาะ แล้วเราก็เอาไปรีดนะคะ เราเอามารีดตรงนี้มืดหน่อยนะ เพราะว่า ไฟไม่มีนะคะ เอามารีดเราก็คือ เราจะตัดบล็อกกระดาษนะคะ ด้วยกระดาษแข็งๆ อันนี้เป็นสมุดนักเรียนของลูกนะคะ มาตัด ให้เท่าของจริงที่เราจะใช้นะคะ พอเสร็จแล้วเราจะเอาบล็อกกระเป๋าเนี่ย วาง วางโดยให้ทางด้านปากกระเป๋าเนี่ยชนปะชนผ้านะคะ วางทางด้านผิด วางกับพื้นดีกว่าเนาะ พอวางเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ย นะคะ เรามีเหล็ก เราใช้เหล็กทับไว้นะคะ ทับไว้แล้วเราดึงได้นะคะ ดึงได้ให้รูด แว่นมีไม่ใส่มองไม่เห็น เหน็บไว้ที่คอนะคะ ดึงได้นะคะ ดึงได้ที่รูดให้กระตุกเข้ามุมนะคะ เนี่ย เนี่ย ทั้งสองข้างนะคะ ทำเหมือนกัน พอเขาเข้ามุมเสร็จปุ๊บ เราก็รีดนะคะ รีดปกติ รีดปกติเลยดึง ทำไมเราถึงต้องกระตุกนะคะ มัน มันจะโค้งง่ายไงคะ ถ้าเราใช้เตารีดไล่ไล่ไล่ มันก็ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า แบบนี้มันจะเร็วกว่า พอเรารีดได้แล้ว เราก็ถอดบล็อกออกนะคะ ติดกาว ถอดบล็อกออกเขาก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ไม่หลุด เราไม่ต้องติดแป้งเปียกก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะแบบ ทำแบบติดแป้งเปียกรอบเลยเนาะ มันก็เสียเวลา วิชานี้ได้มาจากการที่ ไปฝึกงานนะคะ เขาแนะนำให้นะคะ เนี่ยกระตุกได้นะคะ ได้ที่เราเดินห่างไว้ ได้ที่เราเดินห่างนี้เราจะต้องเดิน บนผ้านะคะ ไม่ได้เดินบนเส้น บนเส้นใน ขอบกระเป๋าที่เรากิ้งไว้ไม่ใช่นะ ต้องเดินบนผ้าที่ ที่เราจะใช้รีดรีดเข้ามา เดินริมริม วิธีรีดกระเป๋าก้นมนของจินตนานะคะ ร้านซ่อมผ้านะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไป ปะ ปกติแหละ แต่ว่า ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูเนาะวิธีปะ เห็นไหมคะ ง่าย เพื่อนๆมือใหม่ลองทำกันดูนะคะ ใช้กับ กระเป๋าก้นมนนะคะ หรือว่า ช่วงที่สูตรมนมนก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ